สวัสดีครับนี่คือหัวรถจักรไอน้ำฮาโนแมกหมายเลข 261 ตั้งประจำการอยู่ที่สถานีรถไฟนครราชสีมานะครับ เนี่ยบริเวณนี้คือบริเวณหน้าสถานีรถไฟโคราชครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูว่า จะมีความคึกคักของผู้โดยสารที่สถานีรถไฟโคราช มากน้อยขนาดไหนนะครับและจะมีขบวนรถไหน ที่ผู้โดยสารมารอขึ้นขบวนรถ กันบ้างครับสำหรับช่วงเวลาช่วงเช้าๆ8 โมงเช้าที่สถานีรถไฟโคราชครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในของสถานีรถไฟโคราชกันครับ บริเวณภายในตัวอาคารสถานีรถไฟโคราชนะครับ บริเวณจุดจำหน่ายตั๋ว เดินทางที่สถานีรถไฟโคราช แล้วก็มีตารางเดินรถ สถานีโคราชครับทั้งเที่ยวขาล่องแล้วก็เที่ยวขาขึ้น สายอีสานนะครับมีทั้งสายอีสานเหนือแล้วก็สายอีสานใต้ มีขบวนรถที่กำลังจะทำขบวนเข้ามาที่สถานีโคราชครับ เรามารอดูว่าจะเป็นขบวนรถอะไรครับทำขบวนมา นี่บริเวณชานชาลาครับผม ชานชาลา รถไฟโคราช รถไฟจะไปโคราชตดปาดปาดถึงโคราชแล้ว มีรถบรรทุกปูนซีเมนต์จอดอยู่ที่ชานชาลาที่ 5 ครับ ปูนซีเมนต์ ก็มีผู้โดยสารมารอขึ้นขบวนรถที่ชานชาลา ที่ 2 และ 3 มีจำนวนเยอะอยู่นะครับ ช่วงเวลาช่วงเช้าๆใกล้จะ8 โมงเช้า ของสถานีรถไฟโคราช เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าจะมีขบวนรถอะไรทำขบวนเข้ามาในช่วงเช้าบ้างนะครับ และนี่เป็นภาพบรรยากาศหน้าสถานีโคราชนะครับ ก็มีผู้โดยสารมารอขึ้นขบวนรถมารอรับญาติ พอประมาณอยู่นะครับช่วงเช้านี้ มีขบวนรถดีเซลรางเข้ามาในชานชาลาที่2ที่โคราชนะครับ เป็นรถดีเซลรางท้องถิ่น ทำขบวนจากต้นทางชุมทางแก่งคอยนะครับ ดีเซลรางขบวน 431 วันนี้ทำขบวนมากี่คันครับ 431
โปรดทราบที่นี่สถานีนครราชสีมาที่นี่สถานีนครราชสีมา ผู้โดยสารก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่2เป็นขบวนรถท้องถิ่นที่431ปลายทางสถานีขอนแก่น ผู้โดยสารที่มีตั๋วใช้ในการโดยสารกับขบวนรถเที่ยวนี้แล้วกรุณานำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นบนขบวนรถให้เรียบร้อยด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่เปลี่ยนรถนะครับไม่เปลี่ยนรถไม่เปลี่ยนรถครับไม่เปลี่ยนรถ
ผู้โดยสารมาเยอะเลยนะครับกับขบวน 431 เต็มคันเลยครับ 431 มาจากชุมทางแก่งคอยครับมาจอดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีโคราช กับรถดีเซลราง RHN ครับหรือ ในฉายาของเขาคือรถอีสานเขียวนะครับ รถดีเซลราง RHN จะมีวิ่งเฉพาะในสายอีสานนะครับทั้งอีสานใต้แล้วก็อีสานเหนือนะครับ ผู้โดยสารลงสถานีโคราชเยอะเลยครับ ดูความคึกคักของการเดินทางครับที่สถานีโคราชครับเป็นสถานีใหญ่ เป็นสถานีรถไฟระดับชั้นหนึ่งนะครับ มากับขบวนรถท้องถิ่น 431 ต้นทางสถานีชุมทางแก่งคอย ตลอดปลายทางที่สถานีขอนแก่นนะครับ ได้ยินเสียงเร่งเครื่องยนต์มาจากชุมทางจิระแล้วนะครับ จะมาเทียบชานชาลาในชานชาลาที่3ฟังจากเสียงเครื่องยนต์แล้วน่าจะเป็นหัวรถจักรอัสตอมทำขบวนมานะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นมารอดูกันว่าผมจะเดาถูกหรือเปล่านะครับ ได้ยินเสียงเครื่องยนต์เร่งมาจากชุมทางถนนจิระ มาครับได้ยินเสียงหวีดมาแล้วครับ จะใช่หัวรถจักรอัสตอมหรือเปล่าครับ เข้ามาเทียบในชานชาลาที่3ครับจะเป็นขบวนรถอะไรครับผม
ผู้โดยสารโปรดทราบนะครับที่ขอบชานชาลาที่3มากเกินไปเดินข้ามผ่านไปมาโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถขอบคุณครับ
เป็นหัวจักรอัสตัมครับ4226
ผู้โดยสารโปรดทราบที่สถานีนครราชสีมาที่สถานีนครราชสีมา ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่3ขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาที่234รับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีสุรินทร์ปลายทางสถานีกรุงเทพหัวลำโพง ผู้โดยสารก่อนขึ้นลงขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่าน ที่นำมาลงขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยขอบคุณครับ ที่นี่สถานีนครราชสีมาครับ
จอดเทียบชานชาลาที่3นะครับกับขบวน234ขบวนรถธรรมดาทำขบวนจากต้นทางสถานีสุรินทร์ ไล่ลายทางมาตาม ทางก็เป็นผ่านมายังสถานี บุรีรัมย์แล้วก็มาจอดรับส่งผู้โดยสารที่จังหวัดโคราช แล้วก็จะไปที่ชุมทางแก่งคอย ไปสระบุรีอยุธยาตลอดปลายทางที่สถานีหัวลำโพง รับส่งผู้โดยสารตามลายทาง ตั้งแต่สถานีสุรินทร์ บุรีรัมย์โคราชสระบุรีอยุธยา ตลอดปลายทางหัวลำโพงครับเป็นขบวนรถธรรมดาจอดทุกสถานีครับ รถธรรมดา234จอดทุกสถานี มีผู้โดยสารขึ้นขบวนรถคึกคักมากเลยครับมี รับส่งสินค้าไปด้วยครับเป็นจักรยานคู่ใจครับขึ้นกับ ตู้รับส่งพัสดุไปด้วยครับผม นี่ครับคือบรรยากาศการเดินทางของ ผู้มาใช้บริการเดินทางด้วย ระบบขนส่งทางรางที่สถานี โคราชนะครับ ขบวน234ได้เวลาออกเดินทางออกจากสถานีโคราชแล้วครับ จะจอดรับส่งผู้โดยสารสถานีต่อไปสถานีภูเขาราชสถานีโคกกวด ตลอดปลายทางที่สถานีกรุงเทพหัวลำโพงครับ ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ สถานีรถไฟนครราชสีมาขอขอบพระคุณผู้โดยสารทุกท่านที่เลือกใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง และหวังว่าโอกาสหน้าการรถไฟแห่งประเทศไทยจะ มีโอกาสได้รับใช้ผู้โดยสารทุกท่าน อีกครั้งขอบคุณครับ เดินทางปลอดภัยครับวันนี้234ขบวนรถธรรมดาทำขบวนมาทั้งหมด7คันครับผม นี่ครับคือบรรยากาศของการเดินทางสัญจร ด้วยระบบขนส่งทางรางที่สถานีรถไฟโคราชนะครับ